วันนี้นะครับบักจอร์นนะครับจะพามาพิชิตบาคาร่าภายใน 5 ไม้กันนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคผมไป player 100 บาทนะครับ ส่วนใครสนใจกลุ่มนำเล่นนะครับนำเล่นวันละ 3 เวลานะครับหรืออยากมีเทคนิคบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมง่ายๆ LINE add ที่ทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ add มันเลย เราหน้า 8 เราหน้า 8 นะครับใบแรกโอเคเรา 7 แต้ม banker 0 แต้มนะครับลุ้นดูใบ 3 ของ banker กัน โอเคเราบวกมา 100 บาทนะครับบวกมา 100 บาทแล้ว ง่ายๆครับแค่คุณมี 3 อย่างนะครับผมไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นบนโลกนี้ครับที่จะแม่นนะครับผม เชื่อใจตัวเองดีที่สุดนะครับสิ่งหนึ่งที่ควรมีเลย 1 วินัย 2 การเดินเงินที่ถูกต้องนะครับ 3 เทคนิคนะครับผมแค่คุณมี 3 อย่างนี้นะครับคุณก็สามารถหารายได้เสริมได้ทุกวันแล้วนะครับ วันละไม่เกิน 10-15 นาทีเลยนะครับผมขอไป banker 110 บาทนะครับตอนนี้ ใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับนำเล่นวันละ 3 เวลาอย่าลืม add มาเลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ player 2 แต้มครับโอเค เรา 4 แต้มนะครับลุ้นใบ3ของ player กันฝรั่งเข้าจบ โอเคครับเราบวกไม้ที่ 2 อีกแล้วนะครับ2ไม้ติดต่อกันนะครับ ง่ายๆครับผม โอเคลุ้นไม้ที่ 3 ติดต่อกันนะครับเขาไพ่น่าจะไปปิงปองนะครับถ้าจากที่ ผมเคยสังเกตมานะครับผมเขาไพ่ไปปิงปองผมขอไปที่ player 100 บาทนะครับผม วันนี้จะมาพิชิตบาคาร่าภายใน 5 ไม้พอนะครับ อยากเข้าลิงก์กลุ่มนักเล่นง่ายๆนะครับไลน์แอดที่ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม แค่คุณมี 3 อย่างนี้นะครับคุณก็บวกได้แล้วนะครับ 1 เทคนิค 2 การเดินเงิน 3 วินัยในการเล่นนะครับ เรา0 แต้มนะครับลุ้นใบที่ 3 โอเคเราก้าวหลังนะครับผมเราก้าวหลังรอกินแล้วโอเคครับ3ไม้ติดต่อกันนะครับผมง่ายๆครับง่ายๆนะครับใครอยากมีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับผมอย่าลืม add มาเลยครับไลน์แอดที่ทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ add มาเลยไม่เสียอะไรทั้งนั้นนะครับผม3ไม้ติดต่อกันนะครับไม้ที่4ไป banker นะครับเขาไพ่เป็นปิงปองนะครับผมไป banker 110 บาทนะครับผม วันนี้มีทุนอยู่500 บาทนะครับจะมากำไรอีก500นะครับ หลังจากงานประจำเนี่ยผมก็จะมาหารายได้พิเศษช่องทางนี้นะครับผมแค่มีวินัยครับตั้งเป้าได้แล้วเลิกนะครับผม การพนันมีได้มีเสียครับ แล้วแต่ถ้ารู้จักเล่นนะครับ เราก็สามารถบวกได้ทุกวันนะครับ player 0แต้ม <laughs> เราก็0แต้มเหมือนกัน มาดูใบ3ของ player กันนะครับ โอเค player 0แต้มครับลุ้นแดงครับลุ้นแดง โอเคครับก้าวหลังบวกครับ บวก4ไม้ติดต่อกันนะครับผมง่ายๆครับ โอ้โห แค่รู้จักการอ่านเค้าไพ่นะครับผมแค่นี้เราก็บวกแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ไม้สุดท้ายของเรานะครับ ผมก็ไปที่ player 100 บาทนะครับ ครบ 5 ไม้พอดีนะครับ ถูกไม้นี้จะเป็น 5 ไม้ติดต่อกันนะครับผม อยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับ นำเล่นวันละ 3 เวลาง่ายๆ add มาเลย LINE แอดที่ขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับผม ไม้สุดท้ายของเรานะครับ ไม้ที่ 5 นะ โอเค เราหน้า 6 เรา 6 แต้มนะครับ player 4 ขออภัย banker 7 4 แต้มนะครับผม โอเค 5 ไม้ติดต่อกันครับผมง่ายๆนะครับ แค่มี 3 อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ใครอยากร่วมฟังเทคนิคอยากมีเทคนิคเสริมนะครับผมง่ายๆ add มาเลย